ที่ผมเคยที่ผมประสบประสบการณ์กับตัวเองมาน่ะ
ครับผม
เมื่อผมเป็นโควิดเมื่อวันที่จากวันที่สี่ถึงวันที่สิบสอง พอวันวันนั้นไอมากเลยทั้งคืนไม่ได้นอน
อือฮึ
ก็ลูกสาวเปิดเปิดเปิดคลิปดูน่ะ
ครับ
ว่าคนเป็นโควิดถ้าถ้าถ้าไอต้องเอาใบกระท่อมกิน
ครับ
คืนนั้นผมกินสองใบ
อืม
ทั้งคืนไม่ไอแม้แต่เอะเดียวเลยอู้ผมว่าอู้สุดยอด
อู้ อันนี้เหตุการณ์จริงๆเลยนะพ่อ
นี่คือยาแก้ไอครับโควิดจริงๆครับ
โอ้ ก็คือเราไออยู่เลย
ไออยู่เลยเงียบเด็ดนอนได้ทั้งคืนเลย
โอ้
โอ้ดีดีสุดยอด
โอ้ สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมยะโอ่งแตกเกษตรเซราะกราวกันอีกเช่นเคยครับเพื่อนๆ คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาปลูกกระท่อม กระท่อมนี้เป็นกระท่อมก้านแดงสรรพคุณ คุณสมบัติประโยชน์โอ้โหมากมายเลยครับผม แล้วที่สำคัญนะครับ กระท่อมก้านแดงสามารถรักษาโควิดได้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราไปชมกันในคลิปนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ แต่ที่แน่ๆช่วยกดติดตามและสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดสาระเรื่องราว การเกษตรทั่วไปที่ผมจะนำเสนอเพื่อนๆอย่างแน่นอนเลยครับผม เมื่อกดติดตามแล้วเราก็ไปดูคลิปกันเลยจ้า ไปจ้า สวัสดีครับพ่อครับ
ครับสวัสดีครับ ผมชื่อนายชินพัฒน์ศรีภูมิทอง อยู่หมู่สิบ บ้านโคกกระโพนตำบลช่างปีอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์
ครับ อ่า คลิปนี้ก็เจอกับพ่ออีกแล้วนะครับผมใน อี พี นี้ก็จะมาขอความรู้เน้นๆเลยพ่อ เกี่ยวกับนี่เลยที่พ่อปลูกไว้
กระท่อมกระท่อม
กระท่อม อืม
กระท่อมปลายนา
<laughs> อันนี้เป็นกระท่อมพันธุ์อะไรครับพ่อ
ก้านแดง
ก้านแดงโอ้นี่นี่นี่เลยจ้า
ครับก้านแดงเลย ดูสีแดงแป๊ดเลย
ครับ อันนี้พ่อปลูกนานยังครับต้นนี้
ดีมากเลย ประมาณ เกือบสามเดือนแล้วนี่
สามเดือนแล้วนะครับ
ผมซื้อมาสิบสองต้น
สิบสองต้นพ่อ
สิบสิบสองต้น
ต้นเท่าไหร่ครับพ่อที่ซื้อมา
สามต้นร้อย
สามต้นร้อย สามต้นร้อยนี่ ตอนซื้อมามันต้น ต้นขนาดไหนครับ
เล็กมากเลยน่ะ
ครับ
วางสิบเซนมั้ง สูงน่ะ
สูง สูงประมาณไหนพ่อลงโอ
สิบเซนสิบเซน้
สิบเซน
เล็กมากกว่าอย่างนี้ผมว่ารอดบ่อนี่ปลูกนี่
อืม
พอปลูกไว้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ก็รดน้ำ ทิศรดน้ำครั้งหนึ่งใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยวัวนี่นะขี้วัวขี้ควายนี่แหละ
นี่สามสี่เดือนก็ถือว่ารอดแล้วเนาะพ่อ ถือว่า
รอดรอดหมดแล้วจนได้กินแล้วนี่ใบมันเด็ดกินจน
อืม อ๋อ นี่สามเดือนปลูกสามเดือนก็เด็ดใบ อ๋อกิน
เด็ดได้กินแล้ว
กินแล้ว
ครับ
ครับ
สวยมากเลย
พ่อแล้วตอนที่พ่อซื้อมาสามถุงร้อยเนี่ย สามต้นร้อยเนี่ย
เออสามต้นร้อย
พ่อเริ่ม เริ่มต้นปลูกยังไงครับผม
ผมมาก็ดินตรงนี้มันว่างอยู่เห็นว่างอยู่ก็ว่าจะทำเป็นร่มใหม่คอกวัวนะ
อ๋อ
ก็เลยมาขุดใส่ขุดใส่ ขุดนี่เล็กเดียวไม่ต้อง ทำหลุมเยอะหรอกหลุมใหญ่หรอกขุดเล็กเดียวก็ใส่ก็รดน้ำ
อืม
มันเป็นมาเลย
ก็คือไม่ ไม่ ไม่ต้องขุดหลุมลึก
ไม่ไม่ไม่ ขุดพอพอพอกลบไอ้นั่นน่ะ
อ่า ถุงมันน่ะนะ
เออ
ฉีกถุงแล้วมันจะมีดินเนาะ
เออมีดิน
เอาแค่เสมอเสมอเสมอถุง
แค่เสมอ เออ
ต้องลองก้นอะไรไหมพ่อ
ไม่ต้องไม่ต้อง
อืม
ปลูกไว้เฉยๆ
แล้วก็รดน้ำ
ก็รดน้ำรดน้ำอาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละครั้ง
อืม
ทีนี้ฝนตกมาไม่ต้องรดเลย
ครับ
เป็นเอง
แปลว่าเขาก็ไม่ใช่พืชที่จะต้องแบบดูแลใจใส่มากเนาะปลูกง่ายเนาะพ่ออย่างเงี้ย
โอ้ยใจโอ้ปลูกง่ายง่ายง่าย
แล้วก็
ปลูกง่าย
คือตอนปลูกแรกๆเราห่มฟางอ่าทำทำร่มทำอะไรเราทำไหมพ่อ
เออ ทำทำให้อยู่
กลาง
ผมเอากาดมะพร้าวมา มามากางร่มให้นี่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 
อ๋อ ครับผม
ถ้าเพราะต้นมันเล็กอยู่ทำถ้าไม่ทำร่มให้
อืม
มันมีมันไม่รอด
อ๋อเดี๋ยวโดนแดดหนักๆเนาะ
เออโดนแดดตายเลย
โอ้พ่อครับแล้วไอ้ประโยชน์ของ กระท่อมเนี่ยครับมันมีอะไรบ้างครับพ่อ
ที่ผมเคยที่ผมประสบประสบการณ์กับตัวเองมาน่ะ
ครับผม
เมื่อผมเป็นโควิดเมื่อวันที่จากวันที่สี่ถึงวันที่สิบสอง เพราะวันวันนั้นไอมากเลยทั้งคืนไม่ได้นอน
อือฮึ
ก็ลูกสาวเปิดเปิดเปิดคลิปดูน่ะ
ครับ
ว่าคนเป็นโควิดถ้าถ้าถ้าไอต้องเอาใบกระท่อมกิน
อืม
ทีนี้ผมโอ้ที่นาเยอะแยะลูกไปไปเอามาเสีใบให้พ่อไป
อืม
แกก็ขี่รถมาใส่มาเปล่า
ครับ
คืนนั้นผมกินสองใบ
อืม
ทั้งคืนไม่ไอแม้แต่เอะเดียวเลยอู้ผมว่าอู้สุดยอด
อู้ อันนี้เหตุการณ์จริงๆเลยนะพ่อ
นี่คือยาแก้ไอกับโควิดจริงๆครับ
โอ้ก็คือเราไออยู่เลย
ไออยู่เลยเงียบเด็ดนอนได้ทั้งคืนเลย
โอ้
โอ้ดีดีสุดยอด
โอ้
สุดยอดเลย
โอ้ตายแล้วเนี่ยผมต้องหาปลูกไว้บ้าง
โควิดนะระวังเด้อใครเป็นโควิดถ้าไอติดกันไม่หยุดนี่ เอาเลยใบกระท่อมทีละครั้งละสองใบ
อืม คืนเดียวเลย
คือเดียวจบ
จบรู้เรื่องเลย
รู้เรื่องเลยยาแก้องแก้ไอไม่ต้อง
โอ้ยแน่นอนมากนะ โอ้ของดีแท้นี่กระท่อมก้านแดง
บอก นี่ประสบการณ์ที่ผมเป็นนะ
ครับ
นี่ยังยัง ผมยังกินอยู่ทุกวันน่ะ
อ่า
ถ้าถ้าคันคันคอกิน
อืม
เงียบ
ครับ
มัน
พ่อครับแล้วอ่า <coughs> ผมขอถามแทนพี่น้องเราหน่อยนะ
ครับ
ก็คือกระท่อมโอเคครับปลดล็อกปลดอะไรหมดแล้วทีเนี้ย
ครับ
ทีนี้ บางคนนะครับที่คิดว่าจะปลูกเพื่อโอเคปลูกไว้เพื่อขายเนาะเพราะว่ามันดูแลรักษาง่ายก็คือปลูกทีเดียวเก็บ
ครับ ครับ
เก็บใบขายได้ตลอดไปเนาะเป็นหลายสิบปีเลยเนาะพ่อเนาะแต่ทีเนี้ย
ครับ
ถ้าต่างคนต่างปลูกแล้วมันมันเยอะอะพ่อ
และ นั่นแหละ
เราจะทำยังไงครับ
และและจะขายให้ใคร
ใช่ไหมพ่อ
ใช่
เออ ก็คือ อย่างพ่อนี่ซีเรียสกับเรื่องนั้นไหมพ่อว่าเรื่องขายได้ไม่ได้เนี่ย
ไม่ซีเรียสพอคิดไว้อย่างนี้นะถ้าอนาคตต่อไปแต่ก่อนว่าจะลงเป็นเป็นเป็นสี่ห้าร้อยต้น
ครับ
ทีนี้มาดูไอ้ยูทูบ เขาออกอย่างนี้แหละ
ครับ
พอดูไปเขาบอกว่าต่อไปอย่าอย่าอย่าเชื่อเขานะเรื่องปลูกกระท่อมไว้ขายกิโลละสามร้อยสองร้อยสี่ร้อย
อืม อืม ครับ
ผมว่าจริงบ่ ทีนี้มันไปเก็บมาเป็นกองเลยเป็นรถเลยเป็นกระบะน่ะ
อืม
แม้แต่บาทเดียวก็มีคนซื้อ
อืม
แล้วผมเลยอ่ะเอาแค่นี้เลยเอาเพื่อยาเพื่อกินเพื่อครอบครัวเพื่อลูกหลานผมตายไปลูกหลานได้กิน
อืม ครับ เออก็เราปลูกเอาง่ายๆเลย
ใครเป็นไอเป็นอะไร
เราปลูกไว้เป็นยาสมุนไพร
เป็นยาสมุนไพร
ไว้ใช้เอง
ไว้ใช้เอง
ไม่ได้เน้นขาย
ไม่ไม่เน้นไม่เน้น
ถ้าเราไม่เจ็บไข้ได้ป่วย อย่างน้อยมันก็เป็นร่มเงาเนาะพ่อจริงไหม
ใช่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 
เอาอย่างน้อยที่สุดเราไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไร มันก็ฟอกออกซิเจนให้เราเนาะ
โอ้เป็นร่มเงานี่นี่นี่เป็นร่มเงาของวัวของของคอกวัวนะ
อืม อืม
ปีก็ดูปีหน้านะ
ครับ
จะจะเหลือบอนี่ปีหน้านี่ขนาดนี้แล้วนี่
อืม ครับ
นี่สามเดือนยังไม่ถึงยังไม่ถึงสามเดือนขนาดนี้
ครับ ครับ
แล้วมันแตกแตกเห็นไหมมันแตกหมดแล้ว
ครับ โอเคมากเลยนะพ่อเนาะ
โอเคครับ
ก็ในส่วนตัวในส่วนตัวผมก็คิดว่าต้นไม้อะไรเราก็ปลูกไปเถอะมันมันมันอย่างน้อยช่วยลดลดโลกร้อนด้วย
ทุกอย่างผม ผมทุกอย่างนี่
เออ
มีกินได้ทุกฤดูหน้านี้หน้าหน้ากินน้อยนา
เออ เออ
มีบางมีละมุด
เออ
มีมะพร้าวมี
เอาง่ายๆเนี่ยที่ปลูกตรงนี้เนาะพ่อถึงราคามันจะมีราคาหรือไม่มีราคาอย่างน้อยเราไม่โค่นทิ้งแน่นอน
ครับ ไม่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 
เราใช้ประโยชน์อย่างอื่นเนาะ
ไว้อย่างนี้แหละ
ครับผม
ไว้อย่างนี้แหละ
ครับ
ไว้ให้ลูกหลานเผื่อ
จ้ะ
ลูกหลานนี่ได้ยา
เอ่อ คลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับพ่อต้องขอบคุณพ่อมากเลยนะครับ
ครับ
ที่มาแบ่งปันความรู้ดีๆนะครับผมขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับครับครับ ถ้าใครอยากอยากเรียนรู้มาดูได้เลยสวนผมมีต้นสมอต้นพยุงต้นไม้สักต้น อะไรพยอม
ครับ
มีทุกอย่างเลย
ครับผม
พอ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 ได้ใช้อยู่
ขอบคุณครับพ่อครับ
ครับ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 ขอบคุณมากครับ
ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ แต่ที่แน่ๆ ช่วยกดติดตามและสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดสาระเรื่องราว การเกษตรทั่วไปที่ผมจะนำเสนอเพื่อนๆ อย่างแน่นอนเลยครับผม เมื่อกดติดตามแล้วเราก็ไปดูคลิปกันเลยจ้า ไปจ้า อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผม